เมื่อวานกรมราชทัณฑ์ก็เลยมีการออกแถลงการถึงการดำเนินการจัดการเรื่องของผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิดนะคะ โดยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ ทัณฑสถานเนี่ยคือกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะคะก็จะมี คนเข้าคนออกอยู่เสมอนะคะมีผู้ต้องขังใหม่เข้าไป ผู้ต้องขังที่อยู่ข้างในก็ออกมาเวลาไปศาลเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีการหลุดรอดของเชื้อเข้าสู่เรือนจำได้แต่กรมราชทัณฑ์ก็ได้มีการป้องกันอย่างเต็มที่ด้วยมาตรการเชิงรุกคือแยกกักตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่อย่างน้อย 21 วันมีการตรวจหาเชื้อโควิด 2 ครั้งก่อนผู้ต้องขังพ้นระยะแรกกักโรคซึ่งการตรวจพบการติดเชื้อของผู้ต้องขังที่ผ่านมาถือว่าเป็นส่วนน้อยนะคะแล้วก็พอพบว่าใครติดเชื้อเนี่ยเขาก็จะให้ยาในการรักษาแล้วก็รักษาในโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลสนามแล้วก็โรงพยาบาลแม่ข่ายโรงพยาบาลในเรือนจำด้วยนะของทางกรมราชทัณฑ์ทีนี้ทางกรมราชทัณฑ์เขาได้มีการตรวจเชิงรุกเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังแบบ 100% นะคะพบผู้ติดเชื้อโควิดของเรือนจำและทัณฑสถานหญิงกลางยอดผู้ติดเชื้อรวม 1,040 รายและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครยอดผู้ติดเชื้อ 1,795 รายรวมทั้งหมดเนี่ย 2,835 รายค่ะทั้งหมดนี้ อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และถ้าบางรายมีอาการหนักก็จะมีการย้ายออกเพื่อรับการรักษายังโรงพยาบาลภายนอกนะคะนี่เป็นการชี้แจงของทางราชทัณฑ์ว่าเขาตรวจแบบเชิงรุกเลย
ครับ
100% พบอยู่ประมาณเนี่ยเกือบ 3,000 เนี่ยแต่พอพบแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ไปอยู่ตามมีตามเกิด
คือราชทัณฑ์เนี่ยเขาให้ความมั่นใจว่าเพราะเคยมีเคสแบบนี้ที่เรือนจำนราธิวาส
ค่ะ ค่ะ
นะก็ติดกันเยอะแบบนี้แหละแต่ว่า
ค่ะ
อยู่ในที่เป็นที่เป็นทาง
ค่ะ
แล้วก็รักษากันไปให้ยากันไปใครหนักก็เอาไปโรงพยาบาลที่มีความ เครื่องไม้เครื่องมือเหมาะสมนะครับ
เพียงแต่ว่าในกรณีของรุ้งเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหาต้นต่อได้ว่ารุ้งเนี่ยติดโควิดจากตรงส่วนไหนยังไง